ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
พัน 6,000 6,000
หางนกยูงเหรอ
หางนกยุง
ป่ะ
ยังเห็นไม่เต็มตัวเลยมีอีกตัวปะวะ
6,000 6,000
ไม่คือยังไม่เห็นเต็มตัวไง
อ๋อเมื่อกี้เห็นแค่หัว
ไม่เห็นไม่ทัน
มาแค่เสียง
เห็นไม่ทันแค่เสียง
มันมีตัว15,000ด้วยนะ มาแบบยิ่งใหญ่อลังการ
มันเป็นยังไงอะ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ตัวเป็นยังไงหรอ 15,000
มันเป็นยังไงหรอไม่เคยเห็น
คือชีวิตนี้ผมรู้จักแต่ Universe
เออ
Universe here we are TikTok
TikTok Universe
Universe
ก็ไม่ได้ยินนานแล้วนะ
Together ไม่ได้ยินนานยังไง MVP ก็ตังค์หมดได้ ดีใจอะไรมันเปิดซาวเสียง
โอ้โห
เรานี่นะ
แป๊บนึงเลยยังไม่ได้เข้าเรื่องขอผมขายของแป๊บเดียว
โอเค
อ่ะ
100ออเดอร์แรกนะคะ ที่ซื้อ 2 ชิ้นจะได้รับไปเลย
อะไร
แล้วมีขายแยกปะเนี่ย
หนึ่ง
ไอซองกันนิ้ว
ไม่มีค่ะไม่มี ใช่
ซองกันนิ้วอะไรเหรอพี่
ซองกัน
โอ๊ย
กัน
มาขออนุญาตขายของแป๊บหนึ่งวันนี้เรามีปลั๊กมาแบบขายหลายแบบไม่ว่าจะเป็นรูปที่ผมคร่อมมอเตอร์ไซค์ไม่แต่ว่าอันนี้คือมาให้
จ้ะ ครับผม
มาแล้วแต่แล้ว
ดู ผมขอย้ำอีกที 2,000 กว่าบาทไม่แพงนะครับถ้าคุณอยากมีปลั๊กไฟเป็นรูปหน้าของตัวเองหรือว่าเป็นรูปการ์ตูนที่คุณชอบหรือว่าเป็นรูปน้องหมาน้องแมวหรือคุณอยากเอาช้างมาอยู่บนปลั๊กคุณยังทำได้เลย
เออ
สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายนะครับตลอดหลายปีที่มีปลั๊กไฟของประเทศไทยขึ้นมามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่ใครจะปริ้นภาพของตัวเองขึ้นไปบนนี้ได้
แพนด้า
ครับผม
โฟกัสถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเราอยากปริ้นภาพลงนี้มันเป็นไปไม่ได้ยากมาก
เป็นไปไม่ได้
คุณต้องเอาปลั๊กเนี่ยแล้วไปร้านสกรีนต้องปริ้นอะไรนะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้มันยากมากมันเป็นไปได้แต่มันแพง
น้องแน็กแล้วอันเนี้ยเขาใช้วัสดุ PC
ไม่ต้องบอกผมรู้คือวัสดุเนี่ยผมจะบอกให้
เออเอาไป
เฮ้ย สแกนเลยเหรอ
เป็นยังไงเป็นยังไง
เป็นไง
ฟังเสียงดูลองฟังเสียงดูจะรู้ว่ามันเป็นของอะไรฮัลโหล
ว่าไป
ผมฟังแค่นี้ผมรู้
เป็นยังไง
ว่าไป
อ่ะ
งงเลยทำไม่ได้อยู่แล้วคนอื่นเขาไม่มีเสียเวลา
งงดิ
ไหนหมุน
เป็น
ทำแบบนี้หรอก
ใหม่ดิหมุนอีกรอบดิ
ยังไงคะเป็นยังไงคะ
เออ
เชดเป็นไงเชด
เฮ้ย อันนี้ควงกล่
สรุปทำมาจากอะไร
องดินสอตอนเด็กๆบ่อย
ทำมาจากอะไร
ใช่ไม่ผมจะบอกให้ก่อนคือต้องบอกว่าเฮ้ยอันนี้สวยว่าพี่พอดูไปดูมา
ลายยื่นปี
ญี่ปุ่น
เป็นคลื่นอันนี้
เป็น Rising Sun ครับ
ใช่
Rising Sun
Rising Sun
Rising Sun พระอาทิตย์ขึ้น
ผมบอกให้ว่าลายนี้สวยและคือที่สำคัญสุดสิ่งที่ผมจะบอกพวกคุณนะครับ
ครับผม
กูลืมแล้วกูพูดถึงไหนวะเมื่อกี้
มันทำจากวัสดุ
มันทำจากอะไรวัสดุ
แป๊บนึง
พลาสติก
ไม่พลาสติกเกรดเนี่ยที่ผมจะบอกพวกคุณอ่ะ
อ่ะ
มันไม่ลามไฟพวกคุณอย่าคิดว่ามันไม่ติดไฟถ้าคุณเอาไฟมาเผามันก็ได้แต่ว่าคือมันไม่ลามไฟนะพี่
มันไม่ติดไฟเลยครับมันละลายได้อย่างเดียว
ไม่ติดไฟ
ไม่แต่มันละลายไงคือสมมติคุณเอาไฟเผามาตั้งใจเผามันก็ละลายได้แต่ผมจะบอกให้ว่ามันไม่ติดไม่ลามไฟข้อดีก็คือว่าสมมุติว่าอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นได้ปุ๊บเนี่ย
ใช่ละลาย
ไฟแลบ
มันไม่ฟ้าแลบเฮ้ยก็คือมันเนี่ยมันไม่ได้แบบวูบไฟลุกเหมือนถ้าเราไปซื้ออันอื่นที่มันถูกเกินนะผมจะบอกให้ว่า
ไม่เป็นเชื้อเพลิง อ่ะ
ผมบอกให้ปลั๊กไฟเนี่ยคุณควรเลือกของที่ดีเข้าบ้านเพราะว่าคุณจะมาเสียดายทีหลังของอย่างอื่นนะคุณตั้งแพงแต่คุณมาเสียดายการซื้อปลั๊กไฟอันละ100
อืม
200-300 มันไม่ได้
จริงจริง จริงจริงจริง
ใช่ป่ะจริง
ใช่
ควรเลือกดีๆนะ
ป่ะเพื่อน
บางคนไปซื้อแค่อันละแบบว่าไม่ถึงร้อยอะไรเงี้ยคิดว่าเอาถูกเน้นเอาถูกเลยหลายๆอันอย่างเงี้ยเฮ้ยมันไม่ได้นะเว้ยทุกคนเพราะว่าไฟเนี่ยคือสิ่งที่เราใช้กันบ่อยมากๆนะคะพวกปลั๊กไฟพวกเนี้ยเอาไปพ่วงไม่ว่าจะเป็นพัดลมเป็นทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอะถ้าเลือกของที่มันไม่ดีมา เวลามันแบบเกิดไฟช็อตไฟอะไรขึ้นมาทุกคน
นี่ดูดูดู ลายนี้
มีภาษาเกาหลีเขียนด้วยนะ ตรงข้างๆขา
กามินนี่ลายนี้เอาเก็บไปนอนฝันดีไป
เออ
ขอบคุณค่ะ
ไป
ขอบคุณค่ะแล้ว
แล้วเก็บไปแล้ว
เอาแล้ว
อุ้ยยิ้มหวานเลยนะ
เสียบ
เพื่อนๆถามว่าสายยาวกี่เมตรคะ
สายยาวกี่เมตร ตัวเนี้ย30 เมตร 30 เมตรนะครับผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายผมขอพูดเยอะตอนต้นเพราะเครื่องผมติดพอเครื่องผมติดปุ๊บหลังนั้นผมแม่งจะโยนให้พวกนี้แม่งพูดหมดเลย คือ 30 เมตรนะมันยาวไหนอ่ะเดี๋ยวคนไม่เห็นภาพ
ครับผม
สุกัสอ่ะพี่สุกัสโทษค่อยๆดึง ยาวมากสมมติบ้านคุณบ้านใครอยู่ทาวน์เฮาส์หน้ากว้างประมาณ 4 เมตร 4 เมตร 50 ก็คือคุณเดินไปเลย คูณไปดิ30 เมตรอ่ะ
ให้พี่สุกัสออกเดินดึงไปเรื่อยๆเลยพี่สุกัสโอ้ยพี่ โอ้โห
พี่กัสดึงนี่เลยพี่
อุ้ย
โอ้ยมองไม่เห็นแล้ว เหลือตัวนิดเดียว
พี่กัส
อ่ะ
ได้เปล่าพี่กัสได้ยินไหมเนี่ย
ตอนนี้ผ่านไป7ทาวน์เฮาส์แล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวโทรมานะ มันไกลเกิน
โอ้ยพี่
หมดเลยนะคะ
พี่
นี่ไปแอบใช้ไฟที่ปากซอยได้เลยเนี่ย
ใช้ได้ สิ่งสำคัญกว่านั้นที่ผมจะบอกคุณคือต่อให้ผมพูดจบสายมันยังไม่หยุดเลย แต่ว่าสิ่งที่ผมจะบอกคือ ตอนคุณหมุนออกไปปุ๊บเนี่ยตอนหมุนเข้าก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าเรามีตัวจับที่ว่าทำให้หมุนเข้าได้
ไหน
อย่าเพิ่งร้อยสุดก่อน เนี่ยถ้าเดินเป็นทางอะคุณคิดดูดิ30 เมตรมันไกลมากนะ มันยาวมากนะ30 เมตรอะ
เมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อไหร่กูจะหยุดพูดเนี่ย
เมื่อไหร่จะหมดสักทีเนี่ย
อ่ะ
อ่ะกูละดีใจจริงๆอ่ะส่วนอันนี้มาเก็บ
กูเนี่ย
เก็บเองเหรอ
มันแบบโอ๊ยอย่าดึงติดขาน้อง
หมุนยังไง
หมุนอย่างนี้ค่ะ เอาติดไปหมดเลยเอา
ผิดฝั่ง
นี่
มึงไม่หมุนให้มันง่ายขึ้นนะหมุนยี่เด็กใครตกปลาหรือไงวะ
เอาไม่ถูก
ไม่ได้เหรอ
หมุนได้ตามหัวใจคุณคุณอยากหมุนอะไรก็หมุนไป
ไม่เมื่อยเอา
มันก็หมุนหมุนเก็บได้นะคะ ซึ่งก็ง่ายๆ แต่ว่าพันโบ
กระโปรงเอาไหม
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ นี่ทุกคนคะธรรมดาปลั๊กนี้เนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องกลัวนะสำหรับผู้หญิงถ้าเกิดว่าใครจะซื้อไปเก็บไว้เพื่อใช้งานแบบว่าเป็นเครื่องไฟฟ้าหรืออะไรที่มันใหญ่ๆเนี่ยทุกคนซื้อไปเก็บได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการตัดหญ้าหรืออะไรหน้าบ้านเนี่ยทุกคนอันเนี้ยปลอดภัยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันมีแอมป์ทั้งหมด 10 แอมป์ใช่ไหมคะ
อันนี้น่าจะเยอะกว่านั้นนะ30
ตัวนี้ 30 แอมป์
กี่แอม
เดี๋ยวดูดี
16 16
16แอมป์โอเคขอโทษค่ะ ตัวนี้ 16 แอมป์นะคะทุกคน ส่วนใหญ่อะปลั๊กตัวเนี้ยกองถ่ายใช้เนอะ
ใช่ไปออกบูธขายของกองถ่าย
พี่กัดกลับมายัง
หนูพี่กัดอะทำไมงาน
โอ้ยพี่กัดเดินเบียนหน้าครูบอลแล้ว
ตัวนี้นะคะ ยี่ห้อตัวนี้จะชื่อว่าอัศวินนะคะทุกคน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วค่อยๆหมุนเข้ามา
หมดอะไร
ทำไมมันเหมือนติดอะไรสักอย่าง
ไม่แน่ใจ
ลองหมุนดิลองหมุนดีๆดิมันติดอะไรวะ ติดอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวดูก่อน
ดึงเข้ามาดิ
เอา
ดึงเข้ามา
เพื่อนๆเก็บคูปองก่อนนะคะ
อุ้ย
โอ้ยนี่ได้จุดตาไม่ไหว
ได้มาหมอสีมาตัวหนึ่งมึง
พวกเขาแต่ละอย่าง
ปลานกแก้ว
แล้วดูสภาพพวกเราดิมันจะชนอันเนี้ยตลอดเลยเหมือนหลังคาวัดจะมาชนตลอด
แล้วมาถึงโทษทีนะเมื่อกี้ไปเรียกเขาว่าปลาหมอสีแล้วดูตัวกูด้วย
ปากนกยุง
แรงเกินคุณนะ
เฮ้ยยาวจริงทุกคน
ยาวมากทุกคนยาว
คือคิดดูดิกว่าเราจะกลับมาอันนี้กินเวลาไปครึ่งชั่วโมงนะคิดดูไกลกัน
โอ้โหนานเกิน
เวลานี่ใช้ของโลกคู่ขนานมากอะแบบ เอาเก็บ
ไม่แต่อย่างที่บอกแหละว่าตัวนี้เนี่ยมันเหมาะกับงานที่เป็นแบบ งานที่ต้องใช้ไฟเยอะๆหน่อยนะครับ แต่ใช่ว่ามันจะใช้กับไอเขาเรียกว่าอะไรที่ชาร์จปกติไม่ได้ที่เราใช้ทุกวันไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เป็นแบบที่ชาร์จแบตอะไรต่างๆ มันใช้ร่วมกันได้หมด
บางครั้งแบบเหมือนทำนองว่าเอ๊ะขี้เกียจใช้ปลั๊กห้องตัวเองห้องนอนชั้นสองก็คือลากปลั๊กจากชั้นล่าง
เผื่อหัวปลั๊กข้างบนเสียก็ลากจากข้างล่างพ่วงต่อขึ้นไป
ได้เหมือนกันนะคะ จะบอกว่าอันเนี้ยจริงๆเป็นเหมาะเนาะมันสามารถใช้นอกบ้านได้ด้วยทุกคนอย่างเช่นแบบใครอยากจะไปปิ้งบาร์บีคิวหน้าบ้านข้างบ้านอะไรเงี้ยหรืออยากจะไปกินข้างนอกนะคะ ก็สามารถไปเสียบปลั๊กนะคะบางคนเอาไปเสียบพวกเตาย่างอะไรต่างๆนะคะ กินนอกบ้านได้นะคะเหมาะกับนอกบ้านนะคะ ไม่ใช่เหมาะกับงานช่างอย่างเดียวนะคะอันนี้คนที่มีบ้านธรรมดาปกติอันนี้ก็ใช้ได้
หรือว่านี่บางคนแบบไปร้านหมูกระทะ แล้วแบบไม่อยากใช้ปลั๊กของหมูที่ร้านก็เลยเอาปลั๊กไปเอง
อย่าบอกว่าพวกแต่บ้านเราไปยัด
เดินถือไว้อย่างนี้เหรอ
ใช่
กลัวเกรงใจ
พ่วงตั้งแต่บ้านแล้วก็ลากไปที่ร้านหมูกระทะแล้วก็นี่พี่ผมใช้ไฟบ้านผมเอง
แล้วก็พกพัดลมไปตั้งด้วยของตัวเอง
ใช่ก็คือเสียบได้เลย
เหมือนคนขี้ร้อนเนาะ
ตัวนี้นะคะอยู่ตะกร้า 5 นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะจิ้มจิ้มได้เลยอยู่ในตะกร้า 5 นะคะทุกคน
ตะกร้า5นะจ๊ะราคาเท่าไหร่นะอันนี้ขอดูราคาอีกสักทีหนึ่งตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะตัวนี้
ราคานะคะ
ความยาว 30 เมตรนะคะ
16 แอมป์
16 แอมป์250 วัตต์นะคะ อันนี้
ราคาลดอยู่ 17%นะคะ เหลือราคา 1,649 บาท
เฮ้ยถูกนะ
มากนะทุกคน
1,649
แล้ววันนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ
บาท
ถ้าซื้อ 5 ชิ้นจะลดเพิ่มไป 3%ถ้าซื้อ 10 ชิ้นจะลดไป 10%เลย
มีโค้ด
ใช่
จริงๆ ถูกมากนะคะทุกคนแล้วก็จริงๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่ควรจะมีอ่ะ
ไม่ขอเพลงนั้นหน่อย
ขอเพลงนั้นหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คือช่วงนี้ผมแย่งพูดคือแม่ผมไม่พูดก็คือทุกวันผมไม่ออกกำลังกายไงผมรู้สึกว่าในไลฟ์เนี่ยมันคือช่วงเวลาออกกำลังกายของผมขอแป๊บหนึ่ง
ได้ได้
อ่ะข้างอีกข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่ง
เอออีกข้างหนึ่งไป อ่ะลองไป ไป แล้ววันนี้นะครับคุณแน็กนะครับ น้ำหนัก 24 เอว 22
สะโพก 38
ทำไมลำโพงใหญ่จัง
ที่มีหนาไง
ฮะ
นิกกี้มินาจ
ที่มีหนาไง
เล่นเล่นเล่นนี่ด้วยเลย squat นิดนึง
ใช่เดี๋ยวนี้เขาฮิตสะโพก
จริงดีนะผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมขออนุญาตใช้ ชั่วโมงในไลฟ์ออกกำลังกายพี่เข้าใจปะ
เข้าใจ
รู้สึกว่าแบบ
ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
ไม่ได้เรียกว่าไม่ค่อยได้ออกไม่ออกเลย ผมใช้วิธีการ ลักไก่ออกตอนที่ว่าเราคุยกันอยู่
ทุกอย่างคุ้มค่าใช้เวลา
สูงได้ไหมหกสูงได้ไหม
ลักไก่ที่เล้าไหน
ควร
เออ
ไม่เมื่อวานผมไลฟ์กับพี่กับใครวะเฮ้ยผมไลฟ์กับพี่กับพี่
ผีหลอก
ไม่ใช่พี่หรอกกูปวดตัวเลยตื่นมา ไม่ได้ออกกำลังกายนานเพื่อน
แล้วยกใช่ไหม
คนเราต้องสุขภาพ เดี๋ยวพี่ก็ต้องออกกำลังกายผมเรื่อยๆแล้วคราวนี้พี่มาจะได้
ตะกร้าไม่มีค่ะ
แล้วทุกคนคะถ้าใครอยากได้นะคะ กดตะกร้าได้เลยนะคะ ทุกคน
ไม่และคือนี่ไงกัส กูเห็นแล้วกูยอมไม่ได้ พี่พีอ่ะอยู่ในไลฟ์แม่งถอดโชว์ซิกแพคตลอดเวลา
กูเข้าไปเห็นตอนช็อตนั้นพอดี ตอนที่เปลี่ยนเสื้อ
เราไม่ออกเลยเหรอ
แล้วก็เลยดูแป๊บนึงพอเปลี่ยนเป็นหน้ามึงกูก็เปลี่ยนไปดูคนอื่น
มันของเขาดีอ่ะ
เดี๋ยวเผื่อเราต้องโชว์พี่
จริง
เผื่อเราต้องโชว์
เราต้องเปิด
มึงเอาพี่เจมไปด้วยอีกคนได้ไหมไม่ไหวแล้วพี่เจม
พี่เจมอ้วนแล้วเหรอ
ต่อ เมื่อกี้ถึงตัวไหนพันกว่าบาท
ไอ้ตัวใหญ่นี่ไง
นี่ไง
นี่ไง
ตัวยาวเนี่ย
ตัวนี้ อ่ะผมพูดแบบเข้าใจง่ายๆ ผมไม่ได้แบบยุยงให้คนมาซื้อปลั๊กไฟอะไรมากมาย แต่สิ่งที่ผมจะบอกคุณว่า ถ้าบ้านคุณมีแต่ปลั๊กสั้นๆอ่ะ คุณซื้อปลั๊กยาวไปบ้าง เพราะว่าหนึ่ง บ้านคุณมีปลั๊กยาวนี่ผมไม่ได้พูดเล่น เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกอยากมีนะพี่แซมรู้ป่ะไอ้ปลั๊กยาวๆเนี่ย พี่เปิ้ล ทุกวันนี้บ้านเราใช้ไฟบ้านพ่อเรานะบางทีอ่ะ
มาข้างๆมาข้าง
ผมไม่ได้พูดเล่น
เดี๋ยวข้างๆเหรอ
ถ้าปลั๊กคุณสั้นๆเนี่ยคุณเอาปลั๊กมาต่อมาต่อมาต่อ มันอันตราย แต่เนี่ยพี่สุกัส
สุกาจ้า
เออ
ทำไมทำอะไรเนี่ย
ต่อเลย อย่าสนใจ
พี่รู้ไหมว่าผมอ่ะเอาปลั๊กแบบเนี้ย ไปเสียบบ้านพ่อแล้วลากมานี่เลย
เฮ้ย บ้านพ่ออยู่ที่ไหน
ข้างๆข้าง
ใจเวอร์ชิบหายเลย
ฮอลแลนด์
คือ
โอ้ฮอลแลนด์ก็จะเกิน
คือเอาปลั๊กต่อมา และให้บอกให้ว่าบ้านผมเนี่ยระบบความปลอดภัยคุณดูประตู คุณดูประตู ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าทั้งหมด
เออ
ของห้องเนี้ยสำคัญที่สุด ของเยอะแยะไปหมด แต่เราใช้ปลั๊กไฟอ่ะ ผ่านห้องนี้แล้วก็สำคัญคือจะสำคัญทำไมว่าพอปลั๊กไฟแม่งต้องผ่านห้องเนี้ยมันต้องเปิดหน้าต่าง ก็คือกูเล่าอะไรของกูเนี่ยแต่คือมันแบบเออ จริงๆเราควรเอามันเข้าห้องอื่นนะพี่แซมนะเพราะว่ามันจะได้ไม่เปิดหน้าต่าง
เข้าห้องเก็บของมา
เออ
ซึ่งห้องเก็บของนั้นเป็นของมีมูลค่านะคะ
ลองแค่ปลั๊กไฟ
เอองงออกไปไหน
ที่นี่ปลอดภัยมากนะ
เฮ้ยนี่ถ้าบอกว่าอันนี้
เพราะว่า
แน็กก็ได้อันนี้
ไอหมีอ่ะไม่เคยโดนไฟดูดเลย
ทำไม
เอาถ้าปลั๊กมันไม่ปลอดภัยอ่ะไอหมีมันต้องลองไปแหย่มันต้องลองไป
โอ้ไม่เหมือนเจ้าของมันฉลาด
เอาเหรอ
เออหมีมันฉลาดกว่าเยอะไม่เอามือไปแหย่เงี้ยไม่มี
เออไม่เหมือนใครตอนเด็ก
แต่
ไม่อันนี้
เจ้าของมันยังแหย่เล่นเลยมันอาจจะทำตาม
เอ้ยไม่ทำตามหรอก
ๆคงไม่ทำหรอกเขาคงเห็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วแหละ
เออมันฉลาดมันฉลาด
จริง
คนบ้าเลยเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไม่มี
มีคนบ้าเจ้าของไอ้หมีก็โง่เฮ้ยอย่าพลาดกูไม่ใช่เจ้าของไอ้หมีนะเว้ยมึงด่าใครกันอยู่ไม่กูพูดเรื่องจริงเฮ้ย
ขอโทษค่ะ
ขอโทษนะคะ
เอาหมีไม่ใช่หมาผม
ขอโทษนะคะ
กูคนเลี้ยงพเนจรของมัน
แล้วใครจะบอก
ไม่รู้พี่แต่มี
ไม่พเนจรแต่คนเลี้ยงพเนจร
ลายนี้ก็มีนะ
หวีมีลายแพนด้าด้วย
ลายหมีแพนด้า
เฮ้ยขอโชว์ก่อนลายแพนด้านี้น่ารักมากอ่ะผมไม่พูดง่ายขายของไม่ต้องอธิบายง่าย
200 กว่าบาท
คุณรู้อยู่แล้วว่าปลั๊กไฟมันใช้ยังไง อันนี้เท่าไหร่พี่เปิ้ลขอดูไอ้แบบเรียวนี้ก่อน
อ่ะแบบเดียวอ่ะ
สุดยอดราคานี้พี่เปิ้ลทำการบ้านมานานมันเลยไม่เกิน5วิแล้วพี่เปิ้ลบอกเราได้
200 กว่าบาทค่ะ
200 กว่าบาทคือเท่าไหร่อะพี่
มันแล้วแต่คนกดใช่ไหมเพราะว่ามันมีคูปองเหรอ
อันนี้เป็นลายชามินนะคะตอนนี้มันปรับราคาเพิ่ง flash sale หมดแล้วเหลือ 334 ค่ะ
334 บาทแต่ก็เป็นลายน่ารักแบบนี้นะครับผม ต่อมีอะไรอันนี้ต่อ
มีแบบนี้เหมือนกัน มีทรง มันมีหลายทรงเนอะใครอยากจะได้เป็นทรงเหลี่ยมก็ได้นะคะ
มีทรงโมฮอคป่ะ
ทรงเนี้ยน้องแน็กลองแกะโชว์เพื่อนหน่อยสิว่ามันเป็นยังไง
มีทรงนี้ด้วยมีทรงนี้ด้วย
นี่
นี่อันนี้หล่อนะอันนี้หล่อ
พี่เสกเหรอ
ทำไมอ่ะ
ใช่
พี่เสก
ใจสั่งมา
ไข่ไก่หมีเหรอ
ผมถ่ายไก่หมีนะคะ แต่ไม่ใช่เจ้าของการงงไปหมดนะคะเราถ่ายแบบในการงง
เขาจะมากินลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
นี่หมีรับค่าตัวแล้วใครได้ไปใครเป็นคนรับเอาพี่เปิ้ลเป็นเจ้าของเหรอ
พี่เปิ้ลหักยันหมาคิดดู
โทษนะเอามาดีขายยันหมาเลยเหรอ
เอ้าเดี๋ยวพูดเล่นหรือไง ต่อ
ขายงานให้หมีด้วยเหรอ
ต้องบอกว่า
ไปแอบถ่ายรูป
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ